สามสมุนไพรช่วยบำรุงสมองนะครับ มีสมุนไพรสามอย่างที่ ทานแล้วช่วยในการบำรุงสมองในช่วงใกล้สอบได้ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของความจำ ซึ่ง สามสมุนไพรที่ว่านี้กระตุ้นการทำงานของสมองได้ ดีทีเดียวนะครับ ตามภาพที่เห็น อย่างแรกก็คือดอกอัญชัน ดอกอัญชันนั้นสามารถทำเป็นเครื่องดื่มดับกระหาย ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติที่เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และก็จะช่วยขยายหลอดเลือดขนาดเล็ก ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ จึงช่วยเพิ่มปริมาณของเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองได้เป็นอย่างดีทีเดียว สมุนไพรชนิดที่สองก็คือน้ำมะกรูด น้ำมะกรูดวันละหนึ่งผลนั้นดื่มสดๆช่วงไหนก็ได้ จะช่วยสลายลิ่มเลือดและเลือดหนืดที่ทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่สะดวก อันเป็นสาเหตุของอาการปวดหัวและก็มึนหัว และสมุนไพรชนิดสุดท้ายก็คือ ขึ้นฉ่าย หรือตั้งโอ ขึ้นฉ่ายหรือตั้งโอนั้นให้ทานสดๆวันละหนึ่งต้นหรือมากกว่านั้นก็ได้ จะทานช่วงไหนก็ได้ ซึ่งจะช่วยให้สมองปลอดโปร่งโล่ง เหมือนเพิ่มออกซิเจนในสมอง ช่วยในเรื่องของความจำได้ดี นะครับ ซึ่งสมุนไพรทั้งสามชนิดนี้ ดอกอัญชันน้ำมะกรูด แล้วก็ขึ้นฉ่ายนั้น เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการบำรุงสมอง ช่วยในเรื่องของความจำและกระตุ้นการทำงานของสมองได้ดีทีเดียว ขอบคุณข้อมูลจากสมุนไพรชีวกะ